นี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องเชิญคุณหมอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะวันนี้คุณหมอบอกว่าคุณหมอได้ทำการพัฒนาต่อยอดสินค้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่าใช้มากเลย คือสอนยังไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไร แต่ว่าดูจากภายนอกเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นขวดน่ารักแบบนี้สีขาวๆใสๆนะคะ แล้วก็วิธีใช้เนี่ยเป็นแบบกดปั๊มขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะสะอาดไฮจีนมากๆ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเป็นมาร์คใช่ครับ
เพิ่งออกเลยใช่ไหมคะ
เป็น sleeping mask
คือ สลิปปิ้งมาร์ค ในรูปแบบของการทา
ใช่ครับ ก็คือมาร์คนี้ก็คือทาแล้วก็นอน เปรียบอ่า
ต่างจากเซรั่มยังไงคะคุณหมอ
คืออย่างนี้ฮะ โดยตัวโดยตัวพื้นฐานเขาเนี่ยคล้ายกัน แต่ว่าอันนี้ base เขาจะเป็นไขมันก็คือครีม
อ๋อ
เปรียบเสมือนว่าเวลาจะซ่อมบ้านนะฮะ เซรั่มนี่คือช่างที่อยู่ซ่อมภายใน
ค่ะเข้าไปถึงข้างในเพราะเขาเป็นน้ำเบสน้ำ
ฮะ ข้างในถึงในเลย ใช่ฮะ แต่นี่เป็น base ครีมเขาจะซ่อมผนังภายนอก เราปิดบ้านก่อนนอน ใช่ไหมฮะเอาเซรั่มเข้าไปข้างในช่างเข้าไปสิบคนหลังจากนั้นเอาช่างภายนอกอีกสิบคนปิดประตูเลยคุณซ่อมเลยคืนนี้ <laughs> ประมาณเนี้ย
สอนเข้าใจแล้ว ขอเปรียบเทียบอย่างนี้บ้าง
ฮะ ฮะ
ส่งช่างส่งแม่บ้านเข้าไปทำงานในบ้าน
ฮะ ฮะ
ส่วนตัว Sleeping Mask ตัวนี้ขจัดจากคอลลาเจนหอยเป๋าฮื้อเหมือนกันเป็นรปภ
ฮะ ครับ
ปกป้องอยู่นอกบ้านไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเราอีก
<laughs> ครับ ฮะ ครับครับเพราะมันครีมเขาจะ cover มีความชุ่มฉ่ำนะฮะแล้วใช้ตอนนอนก็จะกล้าซ่อมแซมตอนที่เราพักผ่อนเต็มเต็มที่
ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ผิวเราฟื้นฟู
ฮะ ครับ
ก็จะฟื้นฟูการสร้างคอลลาเจนจากข้างใน ส่วนข้างนอกก็คือทำให้ผิวที่เราเห็นด้านนอกเนี่ย
ครับ ครับ
ดูเหมือนผ่องใส
ครับ
ดูแบบอิ่มน้ำปกป้องจากข้างนอกไปด้วย
ปกป้องจากฮะใช่ฮะใช่ฮะใช่ครับ
เดี๋ยวขอสัมผัสเนื้อเนื้อ ตัวนี้ต้องเรียกว่าอะไรคะ เป็นเป็นครีม เป็นเนื้อครีม
เป็นครีม sleeping mask เนื้อ
เป็น sleeping mask เนื้อครีมนะคะ
ครีมครับ ครับ
อันนี้โอ้โห
สีชมพูครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้สอนสังเกตได้ถึงเมือกแบบเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกดขึ้นมาให้ดูเยอะๆแบบนี้เลย ใครอยากเห็นลองเข้าไปดูในสทรร้อยหกใน Facebook Live นี่ค่ะ ดูความความเป็นเมือก อันนี้คือคือเมือกหอยเป๋าฮื้อใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่านี่คุณหมอใส่เยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ base base ที่เป็นครีมก็จะช่วยกันด้วย
ช่วยกันด้วยโอ้โห
ฮะครับ
นี่คือตัวเมือกนะคะ ที่เวลาเข้าไปเนี่ย จะอย่างที่คุณหมอบอก cover บำรุงผิวจากภายนอก ป้องกันผิวจากภายนอก เห็นแล้วสะใจมากเลยค่ะคุณหมอ เพราะฉ่ำกว่าตัวน้ำอีก
ครับ
เนื้อเนี่ยจะหนักหน่อยเพราะเป็นเนื้อแนวมาร์ค
ครับ ใช่ครับ
มาร์คเสร็จปั๊บนอนไปเลยตื่นเช้ามาผิวเราควรจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ใช่ครับ
จากคนที่เขาใช้มาเขาบอกยังไงคะ
ควรจะเต่งตึงครับควรจะเต่งตึง
อืม แหมชอบคำนี้จังเลยเนาะ <laughs> ยิ่งคนอายุ สี่สิบห้าสิบ อัพเนี่ย สอนว่าถูกใจเหมือนกันนะคะผิวควรจะเต่งตึงค่ะ
อ่า
จะเต่งตึงแค่ไหน อันนี้ต้องไปลองใช้กันเองนะคะ เพราะวันนี้สอนเพิ่งได้สัมผัสเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่สัมผัสแรกที่ชอบมากคือ รู้ได้เลยว่าคุณหมอใส่เมือกแบบไม่อั้น คือใส่เข้าไป นี่ดูสิ ขึ้นมาแบบเต็มๆอย่างนี้ คือต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็น เป็น เป็นของใหม่ในบ้านเรา
ครับ
ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่เคยผลิตด้วยเมือกหอยเป๋าฮื้อ
เบาฮือครับ
ถามว่าทำไมต้องเมือกหอยเป๋าฮื้อ เมือกหอยทากไม่ได้เหรอคะ เพราะอันนั้นเนี่ยเรารู้จักกันแล้วดังมานานแล้ว
ครับ
มันต่างกันยังไงคะ
เออเราก็วัดค่าต่างๆอย่างที่บอกเนี่ยฮะ ค่าความขาว ค่าความตึง ค่าความใสเนี่ย เราสูงกว่าเมือกที่ผลิตจากหอยทากประมาณ ยี่สิบถึงร้อยเท่าครับ
ซึ่งเมือกหอยทากนี่เราต้องนำเข้าจากเมืองนอกเป็นส่วนใหญ่จากเกาหลีจากญี่ปุ่นจากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้ผลิตได้ในบ้านเราด้วย
ครับครับ ใช่ครับ
แต่มีประสิทธิภาพที่อันนี้
สูงกว่า
อันนี้เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเป็นงานวิจัยฮะ ใช่ครับ
ที่เปรียบเทียบมาเป็นตัวเลขแบบนี้
จาก ใช่ที่ว่าสถาบันนาโนเทค
เป็นคนทำ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทเราทำเอง
ไม่ใช่ทำเองใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบเลยฮะ เราเปรียบเทียบเมือกหอยทากที่ดีที่สุดกับเมือกหอยเป๋าฮื้อเรา อ่าอย่างนี้แล้วกัน
คุณหมอย้ำอีกทีได้ไหมคะค่าอะไรบ้างนะคะ
ก็จริงๆก็ค่าก็คือว่าค่า tyrosinase inhibition เป็นค่าที่บล็อกการสร้างเม็ดสีเมลานินสีดำ
ค่ะ
ค่า glutathione S-transferase นะฮะ ทำให้ผิวใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่าที่เกี่ยวข้องกับ elastase inhibition บล็อกการทำลายอิลาสตินที่ผิว
ทั้งสามค่านี้
สูงกว่าค่าประมาณ ยี่สิบถึงเก้าสิบสี่ เท่า
โอ้โหแล้วจะ
ครับ เท่านะฮะ
แล้วแล้วแล้วจะไปใช้เมือกหอยทากเพื่ออันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ใครชอบเนอะใครใช้ชอบใช้เมือกหอยทากก็ใช้ต่อไปแต่พอเราฟังอย่างนี้เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พิสูจออกมาแบบนี้
ครับ ฮะ ครับ
ก็เป็นความรู้ใหม่ๆซึ่งเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะเราไม่ได้ไปนำเข้าวิทยาการนี้นำเข้าแม้แต่แหล่งเขาเรียกว่าอะไรนะคะวัตถุดิบก็อยู่ในเมืองไทยหมด
ทั้งหมด
ทราบว่าคุณหมอเอามาจากฟาร์มที่ภูเก็ตนี่เอง
ใช่ครับเป็นฟาร์มของเราเองฮะ
ทั้งหมดนี้
เป็นฟาร์มของเราเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมสิ่งดีๆที่คิดค้นโดยคนไทยสถาบันของไทยนักวิจัยคนไทยและแหล่งผลิตที่ได้จากเมืองไทยทางใต้บ้านเรานะคะตัวนี้มีชื่อว่าชื่ออะไรนะคะคุณหมอ
ชาย่า ชาย่าเซรั่มกับ
Sleep
chaya สลิปปิ้งมาร์ค
ค่ะถ้าเป็น
ฮะ
Sleeping Mask ตัวนี้ก็อยู่ในแบรนด์ chaya เหมือนกันตัว
ครับ
Sleeping Mask นี่ราคาแพงกว่าหรือถูกกว่า chaya คะ
ราคาถูกกว่าอีกครับ
ถูกกว่าตัวเซรั่ม
ถูกกว่าเซรั่มครับ เอ่อ ราคาขวดละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะ
ในรายการนี้ก็คือ หนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้ย
นะฮะ แล้วถ้าซื้อทั้งเซรั่ม ซื้อทั้ง Sleeping Mask เราแถมสบู่เมือกเป๋าฮื้อให้อีกหนึ่งก้อน
อ๋อมีสบู่ด้วย
ฮะ
ซึ่งทำจากเมือกหอยเป๋าฮื้อเหมือนกัน
ครับ
ก็คือบำรุงครบเซตหมดเลยทั้งทำความสะอาด
ครับ
บำรุงและมาร์ค
ครับ
ครบหมดเลยทั้งหมดนี้สมมติถ้าได้หมดนี่ก็เท่ากับเราได้ห้าห้าชิ้น
ครับอันนี้ ได้ห้าชิ้นในราคา สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อย บาท
ครับ
ได้ห้าชิ้น
ครับ
เซรั่มสอง sleeping mask อีกสองกระปุก สบู่เมือกหอยทากเอ่อเมือกหอยเป๋าฮื้ออีกหนึ่งก้อน
หนึ่งใช่ครับ
ห้าชิ้นราคา สามพันห้าร้อย
ครับ
บาทค่ะ
ครับ ต้องรีบบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วครับ <laughs>
อ่ะใครอยากได้นะคะ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ นะคะ เดี๋ยวย้ำให้อีกทีค่ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ หรือว่าเข้าไปใน ไลน์ แอดนะคะ chaya Thailand พิมพ์ตัว at sign นำหน้านะคะ แล้วก็ chaya สะกดว่า C H A Y A แล้วก็ Thailand ค่ะ C H A Y A T H A I L A N D นั่นเองนะคะ แต่อันนี้บอกฝากบอกไว้ตรงนี้เลยว่าใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ คุณเลือกได้ จะเลือกเป็นเซรั่มของ chaya ที่ทำมาจากคอลลาเจน สกัดจากหอยเป๋าฮื้อเน้นว่าสกัดเย็นนะคะ การสกัดเย็นคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ไม่ใช่สกัดร้อน ซึ่งคอลลาเจนตายได้แค่อาหาร แต่กระตุ้นการสร้างไม่ได้ นี่เป็นศิษย์เอกคุณหมอแล้วฟังบ่อย <laughs> ตัวนี้เนี่ยถ้าเลือกซื้อไปวันนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้สองกระปุก หรือคุณจะเลือกเป็น Sleeping Mask ก็ได้นะคะ ที่เป็นสีชมพูและใส่เมือกจัดเต็มแบบนี้ราคาถูกกว่าอีกคือ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะคะ เท่ากับกระปุกละแค่ แปดร้อย บาทได้ Sleeping Mask ไปใช้ สอง กระปุกยาวๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ต้องการใช้แบบคู่เป็นแบบนี้เลยทั้งเซตแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ แถมสบู่เมือกหอยเป๋าฮื้อไปอีกหนึ่งก้อนนั่นเอง ติดต่อที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด chaya Thailand ค่ะ คุณหมอคะมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเหลือเวลาในช่วงสุดท้าย อยากให้คุณหมอช่วยเล่านิดนึงจากประสบการณ์ที่คุณหมอทำตัวนี้มาได้ สองถึงสาม ปี
ครับ
ผลตอบรับเนี่ยสอนเชื่อว่าในยุคนี้เนี่ยนะคะ ตลาดเครื่องสำอางเนี่ยแข่งขันสูงจริงๆ
ครับ
คือมีแบรนด์เยอะมากจนบางทีเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราเลือกไม่ถูกเลยจริงๆ ในฐานะที่คุณหมอเป็นหมอด้วยเป็นนักวิจัยด้วย
ครับ
เป็นผู้ผลิตด้วย คุณหมอมองว่าตัวแบรนด์ chaya ตัวนี้ไปตอบโจทย์อะไร ถึงทำให้อยู่ๆยอดขายคุณหมอเพิ่งจะเปิดแบรนด์มาแล้วทะลุถล่มทลายขนาดนี้คะ
ผมผมเข้าใจว่าเรื่องสำคัญของความสวยความงามเนี่ยต้องใช้วิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานเป็นเบสถ้าเรามีงานวิจัยรองรับที่ดีและผลออกมาดีแล้วเนี่ยด้วยความเป็นจริงหรือแฟกต์ของสินค้าจะเป็นตัวช่วยทำให้สินค้าได้รับการตอบรับได้เองโดยธรรมชาติ
อืม อื
ครับ
ม คือไม่ใช่พูดกันแบบโฆษณากันลมๆ
ใช่ฮะ
แบบใช้แล้วดีนะ ใช้แล้วหน้าขาวหน้าใสหน้า
ครับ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 
คือไม่ได้พูดกันไปเรื่อยๆ
ฮะ
ไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกแต่พูดด้วยแฟกต์ซึ่งแฟกต์นี้เป็นแฟกต์งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ ใช่ฮะตรงนี้สำคัญมากซึ่ง